มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สามสิบห้า ถึงข้อที่สี่สิบแปดความว่า เวลานั้น ศิษย์ทั้งสองคนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทางและเล่าว่าตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบิขนมปัง ขณะที่บรรดาศิษย์สนทนากันอยู่นั้น พระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ในหมู่เขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เขาต่างตกใจกลัว คิดว่าได้เห็นผี แต่พระองค์ตรัสว่า ท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะเหตุใดท่านจึงมีความสงสัยในใจ จงดูมือและเท้าของเราสิ เป็นเราเองจริงๆ จงคลำตัวเราดูเถิด ผีไม่มีเนื้อ ไม่มีกระดูก อย่างที่ท่านเห็น ว่าเรามี ตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และพระบาท เขายินดีและแปลกใจจนไม่อยากเชื่อ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านมีอะไรกินบ้าง เขาถวายปลาย่างชิ้นหนึ่งแด่พระองค์ พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าเขา หลังจากนั้นพระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่คือความหมายของถ้อยคำ ที่เรากล่าวไว้ขณะที่ยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศก และเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริง แล้วพระองค์ทรงทำให้เขาเกิดปัญญาเข้าใจในพระคัมภีร์ตรัสว่า มีเขียนไว้ดังนี้ว่า พระคริสต์เจ้าจะต้องรับทนทรมาน และจะกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายในวันที่สาม จะต้องประกาศในพระนามของพระองค์ให้นานาชาติกลับใจ เพื่อรับอภัยบาป โดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลาย เป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะเหตุใด ท่านจึงมีความสงสัยในใจ พระคริสต์เจ้า จะต้องรับทนทรมานและจะกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายในวันที่สาม จะต้องประกาศในพระนาม ของพระองค์ให้นานาชาติกลับใจเพื่อรับอภัยบาป โดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลาย เป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ พระวรกายของพระเยซูเจ้า ไม่ใช่เป็นเพียงภาพ ที่ให้ บรรดาอัครสาวกมองเห็น หรือเป็นผีมาปรากฏ บัดนี้บรรดาอัครสาวก สามารถที่จะแตะต้องพระองค์ได้ พระองค์เสวยพระกยาหาร ต่อหน้าอัครสาวก พวกเขาถวายปลาย่างชิ้นหนึ่งแด่พระองค์ แต่ในอีกแง่หนึ่งคุณผู้ฟังครับ วันนี้ พระกายของพระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงร่างกายที่คืนสภาพดีเหมือนอย่างร่างกายของลาซารัส หากแต่พระองค์ปรากฏกายและหายวับไปได้ พระกายที่คืนพระชนของพระเยซูเจ้าวันนี้ เป็นกายอมตะ นี่เป็นร่างกายที่เราได้รับเมื่อคนตายกลับเป็นขึ้นมา ท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะเหตุใดท่านจึงมีความสงสัยในใจ จงดูมือและเท้าของเราสิ เป็นเราเองจริงๆ จงคลำดูตัวเรา ผีไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกอย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี คุณผู้ฟังครับ วันนี้ศิษย์สองคนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทางและเล่าว่าตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบีขนมปัง เรื่องราวที่ทำให้บรรดาอัครสาวกวุ่นวายใจ จากวันที่ พระเยซูเจ้าปรากฏกาย ว่ากันว่า เวลาคงจะผ่านไปหลายวันทีเดียว เพราะ พระเยซูเจ้าและบรรดาอัครสาวกเดินทางไปที่กาลิลีแล้วก็กลับมาก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ท่านนักบุญลูกากล่าวไว้อย่างชัดแจ้งว่า หลังจากที่พระเยซูเจ้า กลับฟื้นคืนพระชนชีพแล้ว พระองค์ทรงใช้เวลาอยู่กับบรรดาอัครสาวกนานถึงสี่สิบวัน จึงเสด็จสู่สวรรค์ วันนี้พระเยซูเจ้าทรงเปิดจิตใจของคนเหล่านี้ให้เข้าใจในบทพระวรสาร วันนี้พระจิตเจ้าทรงกระทำเช่นนี้ในชีวิตของเรา แม้ทุกวันนี้ เมื่อเรา ได้อ่านบทพระวรสารศึกษาบทพระวรสาร เราเคยสงสัยหรือไม่ ว่าเราจะเข้าใจในบทพระวรสารตอนยากๆได้อย่างไร นอกจากอ่านบทอื่นๆแล้ว โดยเฉพาะบทที่แวดล้อมอยู่ เราเคยได้ถามผู้รู้และค้นคว้าจากหนังสืออ้างอิง หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามครับ จากบทพระวรสารวันนี้ จึงเชิญชวนเราได้อธิษฐาน อธิษฐานขอให้ พระจิตเจ้า เปิดจิตใจของเราให้เข้าใจบทพระวรสารบทพระวาจา และที่สำคัญแล้ว ยังเชิญชวนเรา วอนขอให้พระองค์ประทานการหยั่งรู้ ที่เราจะนำพระวาจาของพระเจ้า มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา คุณผู้ฟังครับท่านนักบุญลูกานั้นได้บันทึกบทพระวรสารถึงโลกในยุคที่ใช้ภาษากรีก ท่านได้ มีความมุ่งหวัง ให้ผู้คนรู้ว่า ควรประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้า ควรประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์เจ้าบอกถึงความรักและการให้อภัยของพระองค์ บอกให้คนทั้งโลกได้รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องไม่ละเลยความจริง ความจริงที่ว่า ข่าวดีของพระคริสต์เจ้ามีขอบข่ายครอบคลุมทั้งโลก พระเจ้าพระองค์มีพระประสงค์ให้ทั้งโลกได้ยินข่าวดี ข่าวดีแห่งความรอด และเช่นเดียวกันครับขณะที่บรรดาอัครสาวกยืนดูพระเยซูเจ้าพระองค์เริ่มที่จะลอยสูงขึ้นไปในอากาศแล้วในไม่ช้าก็หายลับไปในสวรรค์ การเห็นพระเยซูเจ้าคงจะเป็นเรื่องน่าตกใจ แต่บรรดาอัครสาวกวันนี้รู้ว่าพระองค์จะรักษาสัญญาที่จะอยู่กับเขาผ่านทางพระจิตเจ้า พระเยซูองค์เดียวเท่านั้น พระเยซูเจ้าพระองค์เดียวกันนี้ที่อยู่กับบรรดาอัครสาวก ผู้สิ้นพระชนและทรงฟื้นคืนพระชนชีพจากความตาย ทรงรักเราและทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราเสมอ คุณผู้ฟังครับเราสามารถรู้จักพระองค์ได้ดีขึ้นโดยการอ่านบทพระวรสารอธิษฐานภาวนาและยอมให้พระจิตเจ้าเปลี่ยนเราให้เหมือนกับพระเยซูเจ้ามากขึ้นขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจโดยเฉพาะตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปีนี้ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนรักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ